สวัสดีครับ Nai phon ดูเลยครับ
คลิปนี้ ก็มาฟังความคืบหน้า รถไฟทางคู่ ลงไปทางใต้บ้างนะครับคลิปที่แล้วอยู่ที่ อู่ตะเภาภาคตะวันออก การรถไฟแห่งประเทศไทยเร่งเปิดทางคู่นครปฐมชุมพรเต็มระบบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ลดเวลาเดินทางสายใต้ ลุยตลาดท่องเที่ยวทางราง ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรายละเอียดในคลิปฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้นายพลด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยเร่งติดตั้งระบบอาณัติสัญญาณทางคู่สายใต้ ช่วงนครปฐมชุมพร คืบ เจ็ดสิบสองจุดสี่เก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คาดเปิดใช้งานได้เต็มระบบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ลดเวลาเดินทางหนุนการเดินทางสู่แหล่งท่องเที่ยวหลักหัวหินประจวบคีรีขันธ์ เดินหน้าแผนการตลาดท่องเที่ยวทางรางเผยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สร้างรายได้กว่า เจ็ดสิบสอง ล้านบาทเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอนันต์โพนิ่มแดง รองผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทย รักษาการในตำแหน่งผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยลงพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างรถไฟทางคู่ พร้อมผลักดันการเดินทางด้วยรถไฟสู่การท่องเที่ยว โดยมีนายสิทธิชัยสวัสดิ์แสน ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมส่วนราชการผู้บริหารการรถไฟแห่งประเทศไทยและผู้แทนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์เข้าร่วม นายอนันต์เปิดเผยว่าโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใต้ ช่วงนครปฐมชุมพร เป็นเส้นทางสำคัญ เชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวหลักอย่างชะอำและหัวหินปัจจุบันได้เปิดใช้งานทางคู่ตลอดเส้นทางแล้ว เปิดใช้งานแล้วนะครับโดยใช้ระบบทางสะดวกอิเล็กทรอนิกส์ในระหว่างที่การติดตั้งระบบอาณัติสัญญาณยังไม่แล้วเสร็จ ซึ่งภาพรวมโครงการโดยรวมอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดสี่เก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะเปิดใช้งานได้เต็มระบบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจะช่วยลดระยะเวลาการเดินทางลงสู่ภาคใต้ได้อย่างมากส่วนระยะถัดไป จะขยายเส้นทางลงสู่ภาคใต้ตอนล่าง ในช่วงสุราษฎร์ธานีพังงาท่านุ่น เพื่อเชื่อมโยงฝั่งทะเลอ่าวไทยและอันดามัน เกาะสมุยภูเก็ต พร้อมทั้งพัฒนาสถานีชุมทางหาดใหญ่ และปะดังเบซาให้เป็นศูนย์กลางการขนส่งสินค้า เพื่อเชื่อมต่อชายแดนและกระตุ้นเศรษฐกิจในภูมิภาคทั้งนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยได้เร่งรัดดำเนินการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้แล้วเสร็จตามแผนงาน โดยมีเป้าหมายหลัก เพื่อปฏิรูประบบการขนส่งทางรางของประเทศ เพิ่มประสิทธิภาพการเดินทางและการขนส่งสินค้า ลดต้นทุนโลจิสติกส์ของประเทศ และเพิ่มความตรงต่อเวลาสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนสำหรับภาพรวมความคืบหน้าของโครงการ รถไฟทางคู่ระยะที่หนึ่ง จำนวนเจ็ดเส้นทาง ก็มีข่าวทั้งเจ็ดเส้นทางด้วยนะครับรถไฟทางคู่ที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ เปิดให้บริการไปแล้วห้าเส้นทาง ประกอบด้วย หนึ่ง ช่วงชุมทางฉะเชิงเทรา คลองสิบเก้าแก่งคอย ระยะทางหนึ่งร้อยหกกิโลเมตร สอง ช่วงชุมทางจิระขอนแก่น ระยะทางหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลเมตร สาม ช่วงนครปฐมหัวหิน ระยะทางหนึ่งร้อยหกสิบเก้ากิโลเมตร สี่ ช่วงหัวหินประจวบคีรีขันธ์ระยะทางแปดสิบสี่กิโลเมตร ห้า ช่วงประจวบคีรีขันธ์ชุมพร ระยะทางหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดกิโลเมตร ส่วนอีกสองเส้นทางที่เปิดใช้งานเกือบเต็มระบบได้แก่ ช่วงลพบุรีปากน้ำโพ ระยะทางหนึ่งร้อยสี่สิบแปดกิโลเมตรเปิดใช้เส้นทางเมื่อเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะเปิดใช้เต็มระบบในวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และช่วงมาบกระเบา ชุมทางถนนจิระ ระยะทางหนึ่งร้อยสามสิบสองกิโลเมตร คาดว่าจะเปิดให้บริการเต็มระบบในปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบโครงการก่อสร้างเส้นทางคู่สายใหม่ เพื่อเชื่อมโยงการค้าภูมิภาคที่อยู่ระหว่างก่อสร้างได้แก่ช่วงเด่นชัยเชียงราย เชียงของทั้งสามสัญญา มีความคืบหน้าเร็วกว่าแผนงานโดยเฉลี่ย สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่โครงการช่วงบ้านไผ่ มุกดาหารนครพนม ทั้งสองสัญญามีความคืบหน้า หกสิบเอ็ดจุดศูนย์เก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ปัญหาเนื่องจากการเวนคืนที่ดิน ส่งมอบพื้นที่ก่อสร้างได้ล่าช้า ส่วนรถไฟทางคู่ระยะที่สองช่วงขอนแก่นหนองคายเพื่อเชื่อมต่อรถไฟความเร็วสูงไทยลาวจีน ซึ่งเริ่มก่อสร้างเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังมีความคืบหน้าช้ากว่าแผนเล็กน้อย สำหรับเส้นทางระยะที่สองและอื่นๆอีกหกเส้นทางเช่นปากน้ำโพเด่นชัยชุมพรสุราษฎร์ธานี ได้เสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อขออนุมัติโครงการแล้วเช่นเดียวกับสายใหม่ช่วงสุราษฎร์ธานีพังงาท่านุ่นที่ออกแบบเสร็จสิ้น และอยู่ระหว่างการรอการพิจารณารายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ การรถไฟแห่งประเทศไทย ยังพัฒนาขบวนรถท่องเที่ยว ส่งเสริมการท่องเที่ยวทางรางกระตุ้นให้เกิดการเดินทางไปยังชุมชนต่างๆทั่วทุกภูมิภาค ทั้งเมืองหลักและเมืองรอง เพื่อกระจายรายได้และขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้เดินหน้าส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง และปัจจุบันได้เปิดให้บริการขบวนรถพิเศษเพื่อการท่องเที่ยวเป็นประจำ ทั้งในวันหยุดสุดสัปดาห์ และในโอกาสพิเศษต่างๆสำหรับผลการดำเนินงานรถไฟนำเที่ยวประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ มีนักท่องเที่ยวใช้บริการทั้งสิ้น หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบแปด คน สร้างรายได้รวม เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งสาม ล้านบาท โดยรายได้หลัก หกสิบหกจุดห้าห้า ล้านบาท มาจากการจัดขบวนรถนำเที่ยว ซึ่งขบวนที่ทำรายได้สูงสุด คือขบวน Royal Blossom ยี่สิบแปดจุดสี่หก ล้านบาท และขบวนคีฮะ หนึ่งแปดสาม ยี่สิบเอ็ดจุดห้าแปด ล้านบาท ทั้งนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยมีบริการขบวนรถท่องเที่ยวหลากหลายรูปแบบ ทั้งขบวนรถที่วิ่งประจำเสาร์อาทิตย์ เช่นสวนสนปฏิพัฒน์ น้ำตกไซโยกน้อย ขบวนรถจากไอน้ำที่ให้บริการในเจ็ดโอกาสพิเศษตลอดปี และขบวนรถนำเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ตามฤดูกาล ก็คือช่วงเดือนนี้ครับ พฤศจิกายนถึงมกราคมปีหน้าอะไรประมาณนี้ นอกจากนี้ การรถไฟแห่งประเทศไทย ยังมีรายได้จากแพ็กเกจนำเที่ยว ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ห้าจุดห้าแปด ล้านบาท และรายได้สนับสนุนการท่องเที่ยวอื่นๆอีก สี่สิบจุดสี่เก้า ล้านบาท ซึ่งส่วนใหญ่มาจากการให้บริการเช่าเหมาขบวน สามสิบเก้าจุดสองเก้า ล้านบาท และการลากจูงขบวนรถของมาเลเซีย หนึ่งจุดสองศูนย์ ล้านบาท สำหรับแผนงานพัฒนาการท่องเที่ยวทางรถไฟในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การรถไฟแห่งประเทศไทย จะมุ่งขยายฐานการตลาด โดยเปิดโอกาสให้ภาครัฐและเอกชน สามารถเช่ารถเหมาขบวน เพื่อจัดทริปท่องเที่ยวได้เองตลอดทั้งปี พร้อมทั้งจะพัฒนาโครงการ โดยใช้รถโดยสารปรับอากาศชั้นดี จัดทริปในเส้นทางธรรมชาติที่สวยงามไปยังทุกภูมิภาคต่างๆ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศ เพื่อก่อให้เกิดการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน เศรษฐกิจฐานรากของประเทศ อีกทั้งเป็นการเพิ่มการให้บริการทางรถไฟ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวของรัฐบาล โดยใช้ศักยภาพทางด้านระบบขนส่งสาธารณะของประเทศ เป็นเครื่องมือในการกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวตลอดทั้งปีอีกด้วย การลงพื้นที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครั้งนี้ ถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการแสวงหาแนวทางร่วมมือ ระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทย และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อร่วมกันพัฒนาการเดินทางโดยรถไฟ เพื่อการท่องเที่ยวทางราง และวางแผนการใช้พื้นที่ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด หลังจากการหารือร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัด หมุดหมายแรกจะมุ่งเน้นการเชื่อมโยงพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย ในอำเภอหัวหิน และหากสำเร็จด้วยดีจะขยายผลไปสู่พื้นที่ศักยภาพอื่นๆ เช่น ปราณบุรี กุยบุรี และบางสะพานน้อย ที่มีแหล่งท่องเที่ยวอันซีน ที่ระบบรางสามารถพัฒนาและเชื่อมต่อได้อย่างสะดวก การรถไฟแห่งประเทศไทยมั่นใจว่า ความร่วมมือนี้จะเป็นทิศทางสำคัญในการส่งเสริมเศรษฐกิจในพื้นที่ และฟื้นฟูให้หัวหิน กลับมาเป็นจุดหมายปลายทางหลักด้านการท่องเที่ยวต่อไป ก็ถ้าเสร็จ การท่องเที่ยว สนับสนุนเศรษฐกิจท้องถิ่น ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ความก้าวหน้าของระบบราง ระบบรถไฟทางคู่ของประเทศไทย หากเสร็จสมบูรณ์ทุกเส้นทางก็จะเป็นเรื่องที่น่ายินดี กับพี่น้องประชาชนผู้ใช้บริการ ในเส้นทางทุกสายทาง ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้ คอมเมนต์มาพูดคุยกับนายพลด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชม แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ